สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้เรามาทำ Limited Quest ของน้องชาลัน ตอนที่สี่นะครับ มาวันที่สี่แล้วมีอีกสองวันนะ จะได้ครบหกตอนนะครับ ก็ไปหาเซอร์วอร์โดน่าอีกครั้งครับ ชุดยังไม่เรียบร้อย <laughs> อ่า quest จากดุกมาดอนน่า <laughs> ใส่ลาชาลัน ว่ายังไงเนี่ยจุดๆๆอ่าคุณมาที่นี่ ใส่คาชาลันอืม อ่า คุณก็ ทำให้มาไกลเลยนะ <laughs> เออมีปัญหาอะไรหรือเปล่า <laughs> โมโห นี่ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะอืม ก็ฉันให้ รางวัลตามที่สัญญาแล้วนะ นั้นฉันก็ไม่ได้เข้าใจว่า ทำไม เจ้ายังไม่พอใจอีกอืม น้องชาลาบอกว่า ก็ อัญมณีที่ ฉันให้ได้ ในเวลานี้เนี่ย มันจะเป็นอัญมณีอะไรคะ <laughs> ต้องมาร้องขอ <laughs> ทำไมเจ้าถึงคิดว่า มันจะต้องเป็น อัญมณีอื่นอีกล่ะ <laughs> เอาอะไรอะ เอามันได้เอา ไว้เขาก็ชอบอัญมณีอยู่นี่นะเออ ฉันหมายความว่า ทุกครั้งที่มี quest มันจะต้องเกี่ยวกับการหาอัญมณีไม่ใช่หรือคะเออ อัญมณีมันก็ไม่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ลึกลับอย่างเดียว ในโลกนะ <laughs> อย่างนั้นอะไรเหรอคะอืม ใน การก่อนนั้นน่ะ ฉันก็ กำลังจะ สงหลงไหลในเรื่องของ เออประวัติศาสตร์หนังสือโบราณ ที่ได้มาจากนักผจญภัยคนหนึ่งนะ ซึ่งทางตะวันออกนั้น มีเรื่องของ ต้นไม้ลึกลับ ที่ เอ๊ะ สามารถสร้าง ชุดเกราะ แต่มันก็จะมี ความเบาด้วย มันสามารถลอยน้ำ แล้วก็แข็งแกร่งกว่าดาบอีก เออไม่ สามารถแทงทะลุมันได้เลยโอ้ เออคุณหมายถึงมัน มันคือตำนานของ Repel insect แมลง repel แมลงตอบโต้เหรอ <laughs> เออทางตะวันออกนั้นชื่อ ขึ้นชื่อว่ามีเรื่อง ลึกลับมหัศจรรย์เลยนะคะอืม เอาละตอนนี้ ไปหาให้ฉัน ถึงเสื้อเกราะ ลึกลับนั่นนะโอ้โหตายแล้ว <laughs> จะเอาที่ไหนเนี่ย แล้วเราควรทำยังไงดีครับกัปตันเราไปทางตะวันออก ทางตะวันออกนั้น มันเป็นดินแดนที่มีสัตว์ประหลาด ขู่คำรามอยู่ด้วย <laughs> หรือว่ามันมี โรคระบาดเออที่ชาวตะวันออกเขาบอกว่ามันเป็น เดดฟูอ๋อเป็นอันนี้นะการละโรคเลยนะครับน่ากลัวนะครับทำให้ยุโรปตายเป็นล้านเลยอืม ไม่นะ <laughs> กัปตันมองแต่แง่ร้ายไม่ได้ <laughs> ต้องมองสดใสบ้าง คุณเคยไปทางด้านตะวันออกหรือเปล่าคะ ดังนั้น คุณอาจจะรู้อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความลึกลับของต้นไม้ที่ดุกเบอร์นานั้นหมายหมายถึงนะ เออเอาไงดีเอาเรายังไม่รู้นี่นะเอาก็ไม่รู้เอาฉันไม่รู้เออ อย่างนั้น คงเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะกัปตันอืม ทางตะวันออก ฟังดูเออน่ากังวลจังเลย นั้นเราไปที่มะละกาก่อนเออ มีสถานที่เริ่มต้นก่อนมะละกาเหรอคะ ได้ยินว่า มันเป็น เมืองท่าที่คึกคักเลยได้ติดต่อกับด้านตะวันออกกับตะวันตกด้วยเออ ถ้าหากเมืองมะละกา ที่เราไป อยู่ที่นั่นเราอาจจะได้เจอ บางสิ่งบางอย่างที่มีประโยชน์นะคะ นี่แหละค่ะกัปตันอืมของฉัน โอเคครับไปโรงแรมที่เมืองมะละกาครับ มาถึงเมืองมะละกาแล้วครับก็ไปที่โรงแรมกันครับ โอ้คนเต็มไปหมดเลยเนี่ยบางทีเพราะว่า มันมีการค้าขายใหญ่อยู่ที่ นี่นะ เราต้องการหา พนักงานสาวที่นี่ หลายนาทีต่อมา นี่ไง ซูนิต้าน้องชินิว <laughs> อ่ะมีใครกำลังมองหาฉันอยู่หรือคะ อ่าถูกต้องเลย และนี่คือกัปตันผู้ซึ่ง ช่วยเหลือฉันอยู่นะคะอืม อ้าว ยินดีที่ได้รู้จักนะกัปตัน ไม่ได้เจอกันนาน อ่าไม่ได้เจอกันนานนะครับเออนะคะเออ ดูเหมือนคุณมีธุระกับฉันใช่ไหมคะเรื่องอะไรเหรอ ชาลันก็อธิบายว่า ให้ใบให้สุนิต้าเกี่ยวกับเรื่อง ต้นไม้ประหลาดนะ อ่าฉันรู้แล้วล่ะแอนจุดจุดจุด เอ่อชาลันต้องถามว่า ก็พูดว่าฉันประหลาดใจถ้าคุณจะรู้อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้ปริศนา สุนิสุนิต้าก็บอกว่ามันดูเหมือนว่าคุณจะต้อง ลองดู ให้ทั่วกับบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะง่ายๆก็ได้นะ มันหมายความว่ายังไง ต้องตอบ ว่าถ้าคุณถาม คำถาม และถ้าคุณเห็น ฉันก็ค่อนข้างจะยุ่งเลยล่ะอืม แต่ถ้า คุณได้ค้นพบสิ่งที่จะตอบอะไรกับ คนบางคนที่ยุ่งอยู่ตอนนี้เหมือนกับฉันเนี่ย <laughs> ดีดีดีเหงื่อตกเลย ทุกคนที่นี่ก็ต้องใจ ไม่มีคุณค่าเกี่ยวกับ เรื่องที่เขาอยากได้นะอืม ซูนิต้าจุดจุดจุด <laughs> เอาตังค์เหรอ ไม่นะกัปตันซูนิต้าพูดถูกแล้วเออ ผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่า มันเป็นบางสิ่งที่ฉัน จะให้คุณได้มีคุณค่านะซูนิต้า ถ้ามันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องการ ฉันจะนำมันมาให้คุณ <laughs> ทุกอย่างเลยเหรอ คุณอย่าบอกว่าไม่นะ เออฉันก็ไม่แน่ใจถ้า คุณมุ่งหน้าไป ได้ยินเกี่ยวกับ กัปตันแต่ว่า ฉันมี ความสนใจอย่างแรงเกี่ยวกับการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ที่จะต้องนำอะไรมาให้คุณถ้าเป็นอาหาร ไม่ ฉันต้องการ เอ่อน้ำตาลเออมาให้ฉันน้ำตาลเหรอคะ ฉันได้ยินว่าที่เรือมีการบรรทุกน้ำตาล ซึ่ง โอ้ มันเป็นเป้าหมายของพวกโจรสลัดด้วยนะเออ และถ้า คุณรู้ความหมาย นั่นก็เยี่ยมเลยถ้าคุณสามารถกำจัดพวกมันได้เออ อ๋อให้จัดจัดการในพวกโจรสลัดนะ และถ้าคุณสามารถนำส่งได้ประมาณ ห้าสิบหน่วยของน้ำตาลมานะ แล้วเรามา พูดถึงเรื่องมื้ออาหารที่ฉันจะเตรียมด้วยตัวฉันเอง ตกลงค่ะเออ แต่ ฉัน ฉันกับตันจุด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  ตกลงเองเลยนะ <laughs> ไม่ต้องให้เราตกลงด้วย เอาละ เดี๋ยวไปหาน้ำตาลมาให้ เออไม่ได้ไปสู้โจรสลัดห้าสิบหน่วยครับ พอเราซื้อ น้ำตาล ที่เมืองเพียนะครับ เราก็ต้องไปสู้กับโจรสลัด น้องชาลันบอกว่าเขาบอกว่าซื้อกับ ซื้อน้ำตาลเสร็จแล้วให้ไปสู้กับโจรสลัดด้วยนะ <laughs> โอเคครับเราไปสู้กับโจรสลัดครับ อพอเราสู้โจรสลัดครบห้าลำ น้องชาลันก็บอกว่า เราควรจะเดินทางกลับเมืองมะละกาตอนนี้เลย โอเคครับเอาน้ำตาลไปส่งให้เมืองมะละกาครับ เดินทางมาถึงเมืองมะละกาแล้วครับ ทำ ทู in วัน ซื้อของสู้กับโจรสลัดแล้วก็ไปที่โรงแรม อ่า แม่สาวสมุนิต้าไอ้ ซูนิต้าอืมแม่สาวชี้นิ้ว <laughs> คุณกลับมาแล้ว น้ำน้ำตาลมาให้เลยหรือเปล่าคะ แน่นอนค่ะ แล้วก็เรากำจัดโจรสลัดตามที่คุณร้องขอแล้วล่ะค่ะอืม น้องชาลันก็เอาน้ำตาลให้ซูนิต้า ดูเหมือนเป็นของคุณภาพดีเลยนะเนี่ย เอาละขอบคุณ ที่ให้ความร่วมมือครั้งนี้ได้โปรดรอสักครู่ หลังจากนั้น ซูนิต้าก็นำเอาบางสิ่ง ใส่ในจานเหรอ นี่คืออะไรนะของหวานเหรอ ที่ เติมข้าวลงไปด้วยนะ แล้วใส่โอ้ นม กะทิลงไปด้วยมันก็ รสชาติ อร่อยเลย <laughs> ใส่น้ำตาลด้วย <laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะ โอ้ Amazing Jingle Bell เลยค่ะซูนิต้า <laughs> มันคงเป็นของที่อร่อยที่สุดที่ฉันได้เคยชิมเลย <laughs> จริงเหรอเนี่ย โอ้ฉันดีใจที่คุณชอบนะ และนี่ก็ เป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆเออ แล้วก็อ่าทั้งสองคนพอได้ชมเชยกันแล้วก็ได้คุยกันยาวเลยเนี่ย เอ่อสุนิต้าก็เลยบอกว่า ต้นไม้ลึกลับที่คุณถามอยู่นั่นน่ะ เออ หลายครั้งครั้งล่าสุดมันต้อง เป็นแรตท่า แรตท่าคืออะไรผมไม่แน่ใจนะแรตท่าอะไรคะอืม เขาว่ากันว่ามันเป็นเอ่อ ทรีทเมนต์หรือการบำบำรุงบำบับบำรุงรักษาแบบพิเศษเหรอ และถ้า สตรีม ออแกนกลางมัน เบาแล้วก็แข็งแรงอืม ถ้าคุณจะเข้าใจ ว่าถ้าคุณได้กำจัดพวกโจรสลัดในพื้นที่นี้ละ ฉันก็เชื่อว่าคุณ จะต่อกรกับโจรสลัด ที่สวม อ่า เสื้อไม้นะวูดเดน <laughs> ขอบคุณค่ะซูนิต้า ดูสิทำอะไรต่อ เอาไปสู้กับโจรสลัดอีกลำหนึ่งครับโอ้ไม่ใช่กี่ลำห้าลำเลยนะครับสู้เสร็จค่อยว่ากันแล้วนะครับ อ่าพอเราสู้กับโจรสลัดครบห้าลำ โอ้ฉันขอความเมตตาด้วยครับ น้อง ชาลันก็บอกว่าสวัสดีนี่เป็นชุดเกราะที่คุณสวมอยู่ทำจากไม้ใช่ไหมคะ <laughs> เออว่าไงนะใช่ <laughs> แล้ว คุณต้องการเสื้อเกราะไม้นี่เหรอเอ้า เอาไปได้เลย <laughs> อ่าเสื้อเกราะไม้นี่ก็มีหลายส่วนที่เสียหายนะครับ มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เราคงจะกลับ ไปสถานที่ที่จะได้สถานที่ไหนที่เราจะได้ เสื้อเกราะนี้นะ อ่าถามกับโจรสลัด อ่าต้องไปที่ อู่ต่อเรือเมืองฮานอยนะ ขอบคุณค่ะ โอเค เราต้องไป เอ่ออู่ต่อเรือเมืองฮานอยครับ เราเดินทางมาถึงเมืองฮานอยแล้วครับไปที่อู่ต่อเรือกัน อ่า ขอประทานโทษนะคะเอ่อเจ้าของอู่ต่อเรือบอกว่า อ่าคุณจะมาดูเรือหรือครับ หรือว่าคุณกำลังมองหาชิ้นส่วน น้องชาลันบอกว่า ฉันได้ยินว่าฉันจะสามารถได้ เกาะไม้ที่นี่ค่ะอ่า ฮะคุณเป็นโจรสลัดเหรออืม ฉันเป็นนักผจญภัยค่ะเอองั้นถ้าคุณ ไม่อาจ จะกรุณาตอบคำถามผมได้ไหมครับว่าอะไรเป็นเหตุผลที่คุณตามหาเกาะไม้นี่ ชาลันก็บอกว่า ฉันกำลังรวบรวม ฉันกำลังฉันรู้ว่า คนที่เป็นผู้รวบรวมของผู้ซึ่งกำลังมองหาเกาะไม้อยู่ค่ะอ่า collector เหรอ <laughs> นั่นเป็นบุคคลผู้ซึ่งรวบรวม สิ่งของปริศนาทั่วโลกเลย อ๋อฉันรู้แล้ว นั่นเป็นเพราะว่า พ่อของฉัน เคยใช้ไม้นี่แหละเป็นเสื้อเกราะเออ และเขาก็ได้จากไปแล้วอืมอ่า ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเออ แล้วก็ได้การที่ทำเสื้อเกราะไม้นี่แหละคุณจะต้อง เตรียม ซอกที ในน้ำมันแล้วก็ทำให้มันแห้งโอ้มีการประสานเชื่อมเนื้อไม้ให้ดีนะ ฉันเลยเรียนรู้ว่าจะทำมันได้ยังไงโดยเฝ้าดูพ่อของผมเอง แต่ว่า ผมเองก็ไม่ใช่ คนที่เก่งกาจอะไร เท่ากับฝีมือของพ่อผม มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ <laughs> อาจจะมีความผิดพลาดได้ แล้วก็จะมีอะไรที่ ฉันจะช่วยคุณได้บ้างนะคะ ผมก็ไม่อยากจะรบกวนคุณนะครับ <laughs> แต่ถ้าคุณสามารถนำให้ผมได้ เอาไม้มายี่สิบ สองร้อยหน่วยเลยโอ้
Welcome to our shipyard.
โอเคต้องไปหาวัสดุมาให้เขานะครับ โอเคลง มันเป็นไม้ชื่อรัต รัตทานะครับมาให้สองร้อยหน่วย เรามาถึงเมืองฮานอยแล้วนะครับ ซื้อของจากเมืองโฮบี้นะจะเป็นไม้เนี่ยสองร้อยหน่วย เป็นเป็นสินค้าเฉพาะเจาะจงด้วยนะครับซื้อตั้งสามรอบนะถึงจะได้ อ่า จำนวนที่ได้ตามต้องการเลยครับถูกต้อง เจ้าของอู่ต่อเรือบอกว่านี่กระบวนการต่อไป ต้องใช้เวลาประมาณสิบวันนะครับ ในการบ่มไม้ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่า จะสำเร็จเท่าไหร่นะครับ <laughs> อย่า ได้โปรดคอยสิบวันนะครับ
Welcome to our shipyard.
เออเดี๋ยวดู quest ซิทำไง เราต้องอยู่ในทะเลสิบวันแล้วถึงมา รับของได้นะครับ พอเราอยู่ในทะเลครบสิบวันกัปตันสิบวันแล้วค่ะ เรารีบไปที่เมืองฮานอยที่อู่ต่อเรือ โอเค ก็ไปที่อู่ต่อเรือนะครับ อ่า สวัสดีค่ะอืมโอ้ คุณมาอยู่ที่นี่ละ นี่ก็จะเป็น รัฐท่าที่ภายใต้การ ปรุงเป็นพิเศษต้องผ่านกระบวนการหลายๆอย่างเลยนะ แต่ก็น่าจะได้เวลาแล้วล่ะ เราคงจะสามารถใช้มัน สักอันหนึ่งเป็น เกาะรัดท่าอืม คุณ ทำมันได้ไหมเออ เอาละตอนนี้ฉันต้องการ เอ่อ สิ่งที่จะเป็นพิเศษที่จะทำรัดท่าให้เข้ารูป เป็นเสื้อเกราะได้โปรดคอยอีกห้าวัน โอ้
Welcome to our shipyard.
เราต้องคอยอีกห้าวันนะครับ พอเราอยู่ในทะเลครบห้าวัน อ่า นี่เป็นเวลาห้าวันแล้วนะกัปตัน <laughs> เรารีบกลับไปที่ท่าเรือเมืองฮานอย โอเคครับ กลับอีกครั้งครับ เราเดินทางไปอู่ต่อเรือต่อครับ สวัสดีค่ะ อ่า คุณมาแล้ว อืม ไม้ที่คุณเกาะไม้ที่คุณต้องการ นี่ และได้ นี่เหลือคือและประสิทธิภาพของเกาะไม้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
Welcome to our shipyard.
<laughs> โอ้ เราได้แล้วนะ ไงต่อเนี่ย กลับไปให้ เซอร์วานอน่า โอเค ยาวไกลเลย อ้าว จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปนะครับ มาถึงเมืองปิซ่าแล้วครับ ก็ไปหาเซอร์มอเดอร์นา ขอประทานโทษที่รบกวนค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไซคาชาลัน คุณได้สำเร็จ quest ได้รวดเร็วกว่าที่คาดไว้อีกนะ ดังนั้น เกี่ยวกับ ชุดเกราะที่ทำมาจาก ต้นไม้ปริศนาจากตะวันออกนี่ได้ไหมเนี่ย ก็เอาเสื้อเกราะไม้มาให้นะน้องชาลันยื่นให้ เออ มันดูเหมือนไม่ใช่ เป็นปริศนาเท่าที่ฉันหวังไว้นะเออ แต่ มันก็ ตรงประเด็นเลยว่ามันน้ำหนักเบาเลยนะเนี่ย น้องชาลันก็บอกว่าตอนนี้ ถึงตาคุณที่จะ ทำตามสัญญาของคุณตอนสุดท้ายแล้วค่ะ คุณสัญญาว่าจะบอกฉันว่า จะได้รับ ทาตูซาซิงยังไงคะ ยังก่อนยังก่อน <laughs> กักอีกอ่ะ ฮะ <laughs> ทุกก็ว่า ฉันยังไม่เสร็จ การตรวจสอบ ของสะสมใหม่ของฉันเลย เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการตรวจสอบก่อนนะ ถ้ามันสามารถ ลอยได้ในน้ำแล้วก็ แม้ว่าดาบ จะไม่สามารถ แทงทะลุมันได้ด้วย แล้วก็ มันก็เป็น repel insect ได้ด้วยนะ ได้อย่างอื่นอีกเยอะแยะเลย โอ้ย ไอ้ยา เขา เป็นผู้รวบรวมของเขาก็ต้องมีมาตรฐานของเขานะ รับของมาซีซัวไม่ได้ก็ต้องตรวจสอบก่อนเออ นั้นรางวัลจะให้เจ้าหลังจาก นี้นะอดทนหน่อย <laughs> โอ้ย quest นี้ มีการผจญภัยของน้องชาลัน ต่อนะครับ
I just can't hold back my talent.
โปรดติดตามการ ผจญภัยของน้องต่อไป โอ้ย
Yes? What sort of information do you have for me?